ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา HOT เกม
Oh my god.
ฮึบฮึบฮึบ check in check out check in check out อะไรเตรียมพอ ฮึบฮึบ stop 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 บอลต่อไปมาเลยบอลต่อไปมาเลยจะได้ไม่รอนาน กลุ่มไหนเยอะกลุ่มไหนเยอะ ปาดไปหนึ่ง ปาดไปหนึ่ง ได้ maximum two touch โอเค โอ้ อ่า maximum two touch up to you ฮึบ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 
ครับพูดถึงความพร้อมของตัวเองในตอนนี้หน่อยครับ กับเกมที่จะเจอกับเมียนมา
ก็ถือว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เราก็ได้ เอ่อ แมตช์ที่ผ่านมาก็ได้ลองทีมไปไปพอสมควรครับ ก็ได้เห็น จุดอ่อนจุดแข็งของของทีมไปบ้างแล้วครับ
ครับผมในเกมแรกเราได้ลงเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง และก็ทำประตูได้ด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าก็ยังมีหลาย ๆ จุดให้ให้แก้ ก็เราก็พยายามจะพัฒนาตัวเองต่อ
การได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ทีมพี่ๆชุดนี้ก็เคยเคยเล่นด้วยกันมา เอ่อสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็ก็แต่เวลามามารอบนี้ก็ถือว่าเรามีเวลาเก็บตัวน้อย แต่ว่าก็พยายามทำความเข้าใจกันให้ได้เยอะที่สุดครับ พยายามพูดพยายามสั่งกันให้ได้เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ครับผมทำงานกับโค้ชมาโน่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันมาสักเอ่ออาทิตย์สองอาทิตย์กว่าแล้วก็ก็ไปในทิศทางที่ดีครับ ก็พยายามเรียนรู้สิ่งที่ที่โค้ชมาโน่เขาเขาต้องการ แล้วก็แท็กติกที่เขาอยากให้เราทำให้ได้มากที่สุดครับ
ฮอตทุกสกอร์ ทันทุกเกม เข้มทุกกีฬา ฮอตเกม